สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน AFK journey นะครับ วันนี้จะมาพูดมิมิโคล่าควรเปิดหรือเปล่านะครับ แล้วก็เป็นในส่วนสายฟรีสายเติมน้อยควรปั้นตัวไหนนะครับ AFK ตั้งแต่ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน ขึ้นไปนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตพูดถึงมิมิโคล่านะครับว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ คือถ้าไปมีพูดแบบเข้าใจง่ายก็คือเป็น sup ครับที่คล้ายๆเจ้าสโมกี้นะ แต่คือตัวนางเนี่ยจะเข้าวิ่งเข้าไปตีใกล้ โอกาสตายจะเยอะกว่า ถ้าเกิดเพื่อนๆกล่าวว่าจะเปิดแค่ตัวเดียวอันเนี้ยไม่ work ครับ อย่างน้อยถ้าเกิดจะเล่นจริงจังเนี่ยต้องทำลุงไปเลยครับทำเลิศเลอไปเลยเนาะ นี่มิโคล่าจะฟื้นฟู เอช พี และเพิ่ม defense กายและเวทด้วยนะครับ ให้ตัวเธอและพันธมิตรด้วย ก็คือทำให้แกร่งกว่าเดิมนะครับ เพิ่ม attack ข้อดีของตู้นี้ก็อย่างที่บอกครับ มันก็จะเหมือนน้องเมย์ในส่วนนี้ก็คือว่าเราลงไปอ่ะ มันการันตีได้แน่นอนถูกไหมครับ ก็อันนี้พูดถึงนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่มีสโมกี้เลย อันนี้ก็ควรจะเปิดยาวไปเลยครับ เปิดยาวก็จะเหมือนในส่วนของน้องเมย์ก็คือว่าเปิดจนกว่าจะทำเลิศเลอไปเลย ตัวนี้ถ้าเกิดเป็นเลิศเลอบวกเนี่ยหมีหมีมองว่าเก่งครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆแบบเปิดแล้วได้แค่ตัวเดียวอย่างเงี้ยไม่เก่ง เพราะว่าอย่าลืมว่าน้องเป็นสายประชิดแถมเป็น sup ด้วยนะครับ อ่ะสรุปก็คือถ้าเกิดมีสโมกี้ที่ปั้นมาแล้ว เกือบจะเลิศเลอแล้วก็ไม่ต้องครับ เพราะว่าสโมกี้มันตีไกลแล้วก็เดี๋ยวในช่วง late game ท่าของสโมกี้เนี่ยมันคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แรงมากครับ แล้วก็เป็นในส่วน heal แรงด้วย ถามว่าหมีเปิดไหมอ๋ออ่ะเดี๋ยวหมีให้ดูตัวนะหมีมีสโมกี้อยู่สองตัวก็เลยอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UgPhone นะครับ สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย สามารถเล่น สิบ เกมพร้อมกันสบายเลยครับ อ่า ต่อไปในเรื่องราคานะครับ ยู วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบ บาทต่อวันนะครับ ต่อไปในส่วน จี วี ไอ พี จะอยู่ที่วันละ สิบสอง บาทต่อวัน ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ สามสิบ วันกับ เก้าสิบ วัน ซึ่งราคาจะอยู่ที่ ยู วี ไอ พี สี่ร้อยหกสิบห้า บาท เหลือ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แล้วก็ จี วี ไอ พี เหลือ ห้าร้อยสี่สิบ บาท เหลือ สามร้อยยี่สิบ บาทครับ ราคาตามในรูปเลยครับ ตอนนี้ถูกมากอ่าอย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ จะมีส่วนลดด้วยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับ นี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี สี่ ชั่วโมงครับ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกด เจ็ด วัน เสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับ ว่าไม่เปิดดีกว่าครับ เพราะว่าอุตส่าห์ปั้นมาแล้วไง นี่สโมกี้หมีตำนานอยู่ ต้องหาอีกสองตัวก็ไปยาวเลย แต่อย่างที่หมีบอกไงว่าถ้าเกิดไม่มีใคร ถ้าเกิดไม่มีสโมกี้กับคนปั้นนะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเพื่อนๆมีเพชรขาวใช่ไหม เราลงไปก็การันตี สี่สิบ โลได้หนึ่งตัวแน่นอน บางทีเปิด สิบ โล ยี่สิบ โลก็ออก มันก็จะปั้นเลื่อนเลอง่ายกว่า เพราะว่าอย่างที่บอกครับตอนนี้มันไม่มีตู้ rate สโมกี้นะ มันไม่มีตู้ rate สาย sup ด้วยนะครับ นี่ จริงๆมันก็มีแต่อย่างนี้หมีไม่ขอนับนะ เพราะว่า <laughs> ใช่ไหมเพราะว่าเออมันมีโอกาสออกหนึ่งในห้ามันก็ไม่ได้แบบว่าจะออกง่ายซะทีเดียวนะครับ โอ้มีเหลืออีกตัวเดียวมันการันตีด้วยว่าไม่มีขายด้วยอ่ะเออโทษโทษโทษเออขี้เกียจนี่หมีไม่ได้ อันนี้สายฟรีนะ อันนี้บอกเลยครับว่าสายฟรีไม่ได้เติมเงินนะครับ เล่นได้แน่นอนนะ เล่นตามหมีเล่นได้ตามได้ทุกเกมแน่นอนครับกล้าพูดเลยนะ อ้าวมีอยู่หนึ่งอันก็หนึ่ง ไอตัวนี้พูดจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดเปิดซ้ำมากไม่ได้มันก็ไม่เก่งอะครับก็ตาม step อะนะแต่ถ้าเปิดได้มันก็เก่งอะครับต้องเปิดซ้ำๆเยอะๆนะเกมเนี้ยเออแค่ตัวหนึ่งสองตัวมันไม่ work นะครับ โอ้โหขายอีกแล้วเหรอเนี่ยจริงๆนะอันนี้เราพูดถึงสายฟรีเสิร์สายเติมน้อยหมีแนะนำว่าวันหนึ่งให้ควรเติมแพ็คพวกนี้ครับเห็นปะ สามห้าบาทเก้าเก้าบาทร้อยเจ็ดสิบเก้าโหตกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตกวันละเท่าไหร่วะ ประมาณสามร้อยบาทต่อวันนะครับแต่มันได้ของได้เขิงคุ้มมากนะสำหรับคนที่เล่นยาวๆเติมแค่แพ็คพวกนี้ก็พอวันละสามร้อยนะครับอันนี้แนะนำเฉยๆ อ่ะอันนี้จบไปในส่วนมิโคล่านะครับอันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำทีมสำหรับสายฟรีสายเติมน้อยที่ผ่าน AFK ตั้งแต่ห้าร้อยถึงหกร้อยเนี่ยเออถึงพันหนึ่งแน่นอนแต่ตอนนี้หมีเพิ่งหกร้อยนะ แต่คือถ้าเกิดหมีอยากจะไปไกลกว่านี้หมีก็แค่อัดเท่านั้นเองครับให้ตัวลุงหมดทุกตัวแค่นี้หมีก็ไปสบายแล้ว อันนี้ขออนุญาตแนะนำต่อนะครับ AFK ตั้งแต่ห้าร้อยถึงหนึ่งพันไปก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเลยหมีจะแนะนำสำหรับทุกคนคือสายตัวที่ปั้นง่ายตัวที่หาง่ายนะครับอันนี้ขอพูดแปดตัวแล้วกันแปดตัวที่ถ้าเพื่อนๆซ้ำซ้ำเอ่อซ้ำตัวใหญ่เยอะในบรรดาแปดตัวนี้ก็สามารถลงได้เลยนะครับ อ่าต่อตัวแรกก็คือพี่ทอรันนั่นเองนะครับอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้วว่าเป็นแทงเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับทั้งเอ่อดูดซับ damage สะท้อน damage แรงมากนะแล้วก็เออเป็นในส่วนตัวเขาตายแล้วมีตายเกิดแล้วก็ค่อนข้างถึกมากนะครับ ต่อไปตัวที่สองเหมือนเดิมครับโลแวนโลแวนนี้เป็นตัวละครเติมเงินครั้งแรกได้อยู่แล้วแล้วก็เป็นในส่วนการแลกเขาอีกสองแล้วก็ถ้าเพื่อนๆ reroll ครั้งแรกได้โลแวนก็อีกตัวหนึ่งแล้วก็กิจเจ็ดวันซึ่งโลแวนเนี่ยอันเนี้ยหมีก็ลุงเรียบร้อยเห็นไหมอันนี้ลุงแบบสายฟรีเลยนะคือแบบมันง่ายครับจริงๆนะก็เลยแนะนำโลแวนเนี่ยแหละตัวเขาจะมีในส่วนการแจกพลังงานแล้วก็ฮิว สังเกตดูคือถ้าเกิดเพื่อนในปาร์ตี้เลือดเหลือหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โลแวนจะฮิวทันทีนะครับ ต่อไปเป็นส่วนน้องเมย์อันนี้ไม่ต้องเอ่อไม่ต้องบรรยายสรรพคุณอยู่แล้ว damage เบอร์หนึ่งอยู่แล้วตอนนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอัดอาวุธสิบห้าอัดน้องเมย์ max เนี่ยน้องเมย์จะเป็น damage ที่โหดที่สุดในเกมณตอนนี้นะครับอนาคตก็ต้องมีตัวที่โหดกว่าแต่คือเราใช้ยาวได้เลยไงบางทีเราอาจจะเลิกไปก่อนแล้วก็ได้มีพูดถูกไหมครับ ต่อไปเซเซียเซเซียท่าที่คือนางก็มี damage นะแต่คือ เด็ดจริงๆคือ golem ครับเวลา ultimate อย่างเงี้ยมันจะไปแทงด้วยแล้วก็มี damage ด้วย คือหมีมองว่าเซเซียเป็นตัวที่แจกฟรีตัวหนึ่งแล้วก็มีแลกด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆที่เปิดซ้ำสักสองสามตัวได้ก็ปั้นเซเซียเอ่อไปขั้นเลื่อนเลยได้เซเซียนี่ พี วี อี เอส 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 เลยนะสำหรับหมีอ่ะคือมันทั้งทางแทงทั้ง damage นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนโคโค่ซึ่งหมีก็ลุงเรียบร้อยอย่างที่หมีบอกครับโคโค่มันตัวม่วงใครก็ปั้นได้ซึ่งตัวน้องเนี่ย แบกทุกคอนเทนต์เลยบอสโอ้โหเร่ง damage เออดูดเลือด พี วี อี ก็เทพ พี วี พี ก็เก่งนะแล้วก็เป็นตัวที่ปั้นง่ายเออผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยหมีหมีว่าโคโค่นี่ก็เป็นตัวละครที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับอันนี้ตกไปส่วนห้าตัวที่หมีใช้เป็นหลักนะ ต่อไปตัวที่หกนะครับก็คือโอดี้โอดี้นี่คือเอาไว้ยิงบอสโดยตรงเลยครับแต่ว่ามันเน้นยิงเป็นตัวนะถ้า พี วี อี ไม่อาจจะไม่ work เท่าไหร่แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องการตีบอสเนี่ยเออโอดี้เบอร์หนึ่งแน่นอนแล้วก็เป็นตัวละครปั้นง่ายด้วยนะครับ ต่อไปสโมกี้ก็หมีเพิ่งซ้ำได้แค่สองตัวถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถปั้นไปถึงเจ้าเอ่อเลิศเลอได้ก็ไปลงคู่กับไอ้นี่เลยครับ หมีบอกเลยนะถ้าเกิด เลิศเลอคู่กับโลแวนแล้วก็บวกไอ้นี่ครับไอ้โคโค่นะโอ้โหปาร์ตี้ถ้าไม่มีทางตายเลยถ้าพลังไม่ห่างอ่ะเออมันแบบมันฮิวมันยื้อแบบ แทบจะไม่มีทางตายอ่ะแต่ว่าอย่างที่บอกเราก็ต้องเอาเอ่อถ้าเป็นหมีนะก็คงเอาเซเซียออกแล้วก็เอามาสโมกี้ลงโหปาร์ตี้ตายยากโคตร อ่าต่อไปเป็นตัวที่แปดนะครับก็อันนี้แนะนำเลยเอรอนนะเอรอนแต่คือเอรอน ถ้าลงเพื่อนๆซ้ำน้อยอันนี้ไม่แนะนำให้ลงเพราะลงไปประเดี๋ยวก็ตายเอรอนจะเก่งจริงๆก็คือตอนเลื่อนเรือบวกครับเลื่อนเรือก็เก่งแล้วแหละแต่มีให้ต้องเลื่อนเรือบวกมากกว่า เป็นตัวละครที่ดูดพายุรวมลงมาแล้วก็ลดเวทเอาไว้ให้น้องเมย์ยิงครับแรงมาก อันนี้มันเป็นแท้งหลบนะมีสร้างโล่นิดนึงแต่ก็คือถ้าเทียบกับไอ้ทอรานมันยืนไม่ได้เลยอะ เอามีขอเพิ่มเป็นสิบตัวแล้วกัน ต่อไปก็คือแอนทาด้านะครับความถึกนี่ถือว่าไม่ต่างกับพี่ลูเซียสเลยนะครับ ลูเซียสตัวนี้เลยครับนี่ซ้ำตัวไหนเยอะก็ลงครับลูเซียสแอนทาด้านี่เบอร์หนึ่งเลยสำหรับเอ่อแท้งสายฟรีแต่สู้ทอรานไม่ได้นะครับ ต่อไปเป็นส่วนน้องฟอราเบลนะเวลาใช้นางจะเรียกลูกนางออกมาซึ่งลูกนางทั้ง damage ทั้งแท้งค่อนข้างโกงมากแต่คืออย่างที่บอกฟอราเบลตอนนี้ไม่มีเปิดนะครับไม่มีตู้ของน้องแต่ว่าก็มีไอเปิดตู้ที่สามการันตีห้าตัวอยู่แต่ก็ถ้าดวงมันไม่ออกมันก็ไม่ออกอ่ะเออแค่นั้นเองอันนี้ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆแบบดวงดี ซ้ำนางเยอะก็ควรเอานางมาปั้นนะตอนเลื่อนเรือบวกนางเก่งโคตร หมีจะบอกว่าถ้าฟอร่าเบลกับเมย์ใช่ไหมถ้าฟอร่าเบลไปเลื่อนเรือบวกได้หมีให้เก่งกว่าเมย์นะคือมันป่วนแบบสุดๆเลยถู damage ก็แรงมากไอตัว summon อะแทงก็แทงได้เอาไปลงคู่กันยิ่งบรรลัยเลยนะครับประมาณนี้ ต้นไม้นี่หมีเฉยๆแต่คนใช้กันเยอะนะหมีว่าปั้นต้นไม้ไปปั้นลูเซียสกับเอ่ออันทาด้าดีกว่าความรู้สึกหมีนะ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตไปเล่นให้ดูด้วยนะครับ ก็สลับวิธีการเล่นให้ดูด้วยนะครับ คือมันเล่นวิธี step step เดียวกันเลย แท้งสองบ้าง บางทีก็ sup สองบ้าง มันอยู่ที่ว่าเราเจอตัวอะไรนะครับมัน อันนี้เดี๋ยวหมีจะลองลงก่อนไม่รู้ไหวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ไหวหมีก็จะสลับเป็นแท้งสองนะครับ ก็ใช้วิธีนี้วิธีเดียว ใช้วิธีเล่นผ่านทุกด่านของหมีก็แบบนี้ครับ อ่ะสังเกตตะกี้เจ้าเอ่อทอรานเลือดครึ่งหลอดเห็นไหมสโมกิไอ้น่าจะฮิวทันทีเลยครับโลแวนนะเห็นไหม ใช้ใช้ใช้สะท้อนทันไม่ได้โอ้ไม่อ่าใช้ทันครับโอ้เห็นไหมถ้าสะท้อนทีเดียวหายหมดเลยครับ แล้วก็เรียกเซเซียลงมาครับ เซเซียเรียกโกเลมลงมาช่วย tank ด้วย damage เนี่ยหมีก็เล่นหมีหมีบอกเลยตี้ตี้ที่หมีเล่นอยู่เนี่ย ถ้าเกิดหมีไปเล่นเรือบวกนะหมีสามารถจบพันจบสองพันสบายสบายครับ
I'll be praised for this, right?
อันนี้หมีสายฟรีไงถ้าถ้าถ้าเกิดหมีเติมสบายสบายเลยครับหมีพูดจริงคือคือเกมนี้หมีมองว่าถ้าเรารู้หลักแล้วไงถ้าเรารู้หลักเราต้องปั้นตัวไหนมีตัวอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันจะเล่นง่ายอ่ะเดี๋ยวมีคอยตาแล้วเดี๋ยวหมีพอแล้ว ถ้าอย่างนี้อาจจะแทงไม่ไหวเราอาจจะเอาแทงสองมาสลับเดี๋ยวหมีดูก่อน ส่วนใหญ่อย่างนี้หมีก็ไหวอยู่แล้วมันอยู่ที่ว่าเจ้าทอรานยืนได้เห็นไหมครับแล้วสะท้อนเข้าไปอย่างเงี้ยตัวข้างหน้ามันจะโดนไปครึ่งหลอดหรือไม่ก็ตายเลยก็ชนะแล้วแค่นี้เห็นไหม นี่เห็นไหม อันนี้เขาเสร็จเลยครับเพราะว่า damage ตัวข้างหลังเขาอยู่สามโดนโกเลมลงกระบาลทีเรียบร้อยเลยปาร์ตี้แตกแล้วก็น้องเมย์ไล่ยิง โรแลนก็เป็นในส่วนการแจกพลังงานนะครับแล้วก็เป็นในส่วนการฮิวเพื่อนฮิวหนักนะฮิวเป้าเดียวหนักมากนะโรแลนอะ
I'll be praised for this, right?
อันนี้สมมุตินะถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ผ่านใช่ป่ะบางทีเราอาจจะไปติดอะไรก็แปลว่าแท้งเรายืนไม่ได้ครับแท้งเรายืนไม่ได้ก็อาจจะสลับถ้าถ้าหมีเล่นนะนะ ก็อาจจะเป็นในส่วนสลับครับเอาเซเซียออกแล้วก็ไอเอาพี่ลูเซียสมาก็ได้ครับเนี่ยสลับกันอย่างนี้ก็ได้ขอให้มันยืนข้างหน้าได้แล้วก็ข้างหลังเล่นง่ายแค่นี้เองครับ เออหรือไม่ถ้าเกิดเพื่อนๆซ้ำเยอะก็เอาแอนทาด้ามาลงก็ได้แต่แอนทาด้าหมีซ้ำน้อยนะครับประมาณนี้ อ่า แต่ถ้าเกิดเออเจ้า เจ้าเจ้าพีเอลสุดหล่อเอรอนนี่ถ้าซ้ำน้อยอย่าลงหาอย่าหาทำหมีเตือนเลยครับไม่ไม่รอดแน่นอน แต่เอรอนมีเห็นแล้วถ้าเป็นเลื่อนเร็วบวกเก่งจริงอันนี้ไม่เถียงครับแต่ว่าต้องไปให้ถึงนะแล้วก็อย่างที่บอกคือตู้เขาไม่มีเหรียญของเขาด้วยมันต้องไปเปิดตู้สามนะหนึ่งต่อห้ายาก ถ้าคุณไม่ใช่คนดวงดีอ่ะ อ่ะก็ประมาณนี้ครับไงก็ขอให้คนจบ AFK ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมาลง หนึ่งพัน ถึง สองพัน ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแต่มีว่ามันเล่นสูตรเดียวกันหมดจริงๆเกมนี้โอ้มันเล่นสูตรเดียวกันอาจจะแบบ มีตัวมาใหม่ทำให้เราผ่านง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเขาขอให้คนเล่นเกม AFK journey อย่างมีความสุขนะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ